Alpha Whiskey this is Delta Bogey one one zero zero bearing two three zero W six five taking inbound speed fast altitude one zero zero
เตรียมรับเรื่องประกอบ ห้า
No reply I S Bogey one one zero zero time one nine over. This is Alpha Whiskey Whiskey Alpha Whiskey
เตือนภัยทางอากาศขั้นแดง
Bogey one one zero zero head up time two two over.
แท่นหนึ่งตรวจสอบเป้าทางหัวเรือขวามุมหันศูนย์หนึ่งศูนย์
แท่นยิงหนึ่งตรวจพบเป้าโดรนทางหัวเรือขวามุมหันศูนย์สามศูนย์
ขออนุญาตยิงด้วยแท่งยิงหนึ่ง อนุญาต อนุญาต
แท่นหนึ่ง start sequence
แท่นยิงหนึ่ง start sequence Start sequence
Lock on
แท่นยิงหนึ่ง lock on แท่นยิงหนึ่งระวัง ระวัง
ยิง จรวดพ้นท่อ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ที โอ ซี ซี จากศูนย์เซ็นทรัลจรวดชนเป้า
สำหรับการฝึกกะหลัดนั้นเป็นการฝึกของกองทัพเรือระหว่างกองทัพเรือไทยและกองทัพเรือสหรัฐนะครับสำหรับกำลังที่ร่วมฝึกนะครับ เนื่องจากกองทัพเรือไทยเนี่ยให้ความสำคัญในการฝึกนี้มากนะครับปีนี้ได้จัดเรือรบเข้าร่วมถึงเจ็ดลำแล้วก็กำลังนาวิกโยธิน จำนวนมากนะครับรวมทั้งยานรบต่างๆในส่วนของสหรัฐเช่นเดียวกันเขาก็ให้ความสำคัญเขาจัดเรือรบที่มีสมรรถนะสูงจำนวนสี่ลำเข้ามาร่วม กำลังรบนาวิกโยธินจำนวนสองร้อยห้าสิบนายนะครับซึ่งถือว่ามากเป็นประวัติการณ์แล้วก็ยานรบจำนวนหนึ่ง นะครับรวมทั้งอากาศยาน ในจำนวนที่ไม่น้อยกว่าของของฝ่ายไทยนะครับ
Mistral. I have seen a firing of a Mistral during CARAT phases in the past, but this is particularly special being on board a Thai ship. When we come to Thailand, it takes very little time for us to feel comfortable with each other, whether it's in a, a social setting or in a professional setting at sea, uh, the Marines uh, in the field, uh, our medical teams, our engineers together. It's just, it, it gives you a good feeling to see how everybody works so well together.